สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ ทุกคนคะในคลิปนี้มีซีรีส์แนวรักโรแมนติกแฟนเด็กละมุนใจมาชวนทุกคนดูค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีน ชื่อเรื่องว่าหวดรักเข้ากลางใจหรือ NothingButYou ค่ะ ออกอากาศตอนแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานำแสดงโดยอู๋เหล่ยและโจอีถงค่ะ เรื่องราวของซ่งซานชวนนักแบดมินตันหนุ่มที่เคยชินกับการเป็นตัวสำรอง วันหนึ่งเขาได้ไปทำงานพิเศษเป็นงานวิ่งมาราธอนของบริษัทสปอนเซอร์ชื่อว่ายังสเปซ และทำให้เขาเนี่ยได้พบกับเหลียงโหยอัน เธอเป็นผู้ช่วยพิเศษของบริษัทยังสเปซค่ะ และยังเป็นคนดูแลหลักในงานนี้ด้วย การได้พบกันครั้งแรกเนี่ยทำให้ซ่งซานชวนสนใจเหลียงโหยอันอย่างมากต่อมาค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้บังเอิญพบกันอีกครั้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดคิดมาก่อน เมื่อเหลียงโหยอันมาที่สโมสรแบดมินตัน แถมเธอเนี่ยยังได้รู้ว่าจริงๆแล้วซ่งซานชวนคือนักกีฬาที่เป็นตัวสำรอง และยังโดนดูถูกจากหัวโจกที่เป็นนักกีฬาดาวรุ่งร่วมสโมสรอย่างรุนแรงอีกด้วย เหลียงโหยอันเนี่ยพยายามอย่างมากค่ะ ให้เจ้านายของเธอเลือกซ่งซานชวนเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของยังสเปซ แต่เธอก็ทำไม่สำเร็จค่ะ และด้วยความสนใจที่เหลียงโหยอันมีต่อซ่งซานชวนค่ะ เธอจึงไปสืบหาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นตัวสำรอง จนได้รู้ว่าในอดีตซ่งซานชวนก็คือนักกีฬาดาวรุ่ง กวาดรางวัลมามากมาย แต่ด้วยปมในใจเกี่ยวกับแม่ของเขาค่ะ จึงทำให้เขาตกอันดับและแข่งแพ้ทุกสนามมาสักพักแล้ว เหลียงโยอันค่ะ ได้เข้าไปใกล้ซ่งซานชวนมากขึ้นจนเขาทั้งสองเริ่มสนิทกันแต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างค่ะ ทำให้ซ่งซานชวนเลิกเป็นนักกีฬาแบดมินตัน ซึ่งในขณะนั้นเหลียงโยอันก็ลาออกจากงานค่ะ และเธอได้เปลี่ยนสายงานไปเป็นผู้จัดการสโมสรเทนนิสแห่งหนึ่งที่ต้องการการพัฒนาอย่างมาก และเหลียงโยอันก็ได้ชักชวนซ่งซานชวนเปลี่ยนสายกีฬาค่ะ เธอชวนเขาเข้ามาร่วมสโมสรเทนนิส และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของซ่งซานชวน และเป็นจุดเริ่มต้นความรักของพวกเขาทั้งสองคนค่ะเพราะสำหรับซ่งซานชวนแล้วเนี่ย เหลียงโยอันคือรักแรกพบของเขา และคือคนที่ทำให้เขาเนี่ยลุกขึ้นสู้อีกครั้งค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตั้งหน้าตั้งตารอมากๆค่ะ และเมื่อได้ดูแล้วเนี่ยก็สนุกและดีมากไม่ผิดหวังเลย ในเรื่องนะคะ นางเอกจะอายุมากกว่าพระเอก สิบ ปีค่ะ นางเอกอายุ สามสิบสอง ปี และพระเอกอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นโสดมา ห้า ปีแล้ว และเธอก็ทำงานหนักมากๆ เวลาดูแลตัวเองแทบจะไม่มี งานที่เธอทำอยู่เนี่ยค่อนข้างหนักค่ะ และก็ต้องสแตนบายรับคำสั่งเจ้านาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางด้านครอบครัวของนางเอกเนี่ย พ่อของเธอก็ไปมีครอบครัวใหม่ค่ะ และเธออยู่กับแม่ แต่พ่อและครอบครัวใหม่ของพ่อเนี่ยมักจะมาสร้างปัญหาความวุ่นวายและความรำคาญใจให้เธออยู่เสมอ ส่วนพระเอกเป็นนักกีฬาแบดมินตันมาตั้งแต่เด็กค่ะ ได้เป็นเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยสนับสนุนอยากให้เป็น และอยากให้เขาเนี่ยได้คว้าแชมป์แทนเธอ ซึ่งตั้งแต่เด็กเนี่ยพระเอกเป็นนักกีฬาที่คว้ารางวัลมากมายค่ะ แต่เมื่อเจ็ดปีก่อนแม่ของเขาเนี่ยหนีหายไปในขณะที่เขากำลังแข่งขัน ทิ้งให้เขาอยู่กับพ่อเลี้ยงสองคน และเมื่อสองปีก่อนค่ะ เขาเนี่ยก็บังเอิญไปเจอจดหมายที่แม่ของเขาเนี่ยเขียนทิ้งไว้ จึงทำให้บาดแผลความเจ็บปวดที่เกิดจากแม่ของเขาเนี่ยชัดเจนมากขึ้นค่ะ เวลาที่เขาแข่งขันกีฬาเมื่อแต้มคะแนนถึง สิบแปดต่อสิบแปด เขาจะสติหลุด และไม่ว่าเขาจะแข่งกี่สนาม เขาก็แพ้เสมอค่ะ และเมื่อพระเอกได้พบกับนางเอกชีวิตของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ นางเอกคือคนที่ดึงพระเอกออกมาจากความพ่ายแพ้ และยังทำให้พระเอกเนี่ยค้นพบตัวตนอีกด้วยว่าเขาเนี่ยอยากทำอะไรในชีวิต ส่วนนางเอกเองเนี่ยก็หวังมาตลอดค่ะ ว่าอยากมีคนให้กระโจนเข้าใส่ เพราะคิดว่าเนี่ยเป็นการเยียวยาจิตใจที่ดีที่สุด ซึ่งพระเอกเนี่ยก็คือคนคนนั้นค่ะทุกคน นางเอกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดเลยค่ะ แล้วก็มองพระเอกออกเกือบทุกเรื่อง รู้แม้กระทั่งว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยอยากเล่นเทนนิส และยังสนับสนุนให้พระเอกเนี่ยเปลี่ยนสายกีฬาไปเล่นเทนนิสด้วย เขาทั้งสองคนเข้าใจซึ่งกันและกัน และก็ support กันและกันได้ดีมากๆเลยค่ะ และจุดสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นการกีฬาค่ะ และการตามล่าความฝัน การล่ารางวัลเพื่อความภาคภูมิใจ ในเรื่องนี้เนี่ยจึงมีการนำเสนอเรื่องของการฝึกซ้อมกีฬาและก็การแข่งขันค่อนข้างเยอะค่ะ การนำเสนอก็ค่อนข้างดีทำออกมาได้ดีเลย สมจริงทำให้รู้สึกตื่นเต้นตามมากๆ โดยเฉพาะการแข่งขันค่ะ จะทำให้เราเนี่ยลุ้นมาก ลุ้นเหมือนเราลุ้นการแข่งกีฬาจริงๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเรานะคะ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยการสื่อสารทางด้านสายตาของตัวละครค่อนข้างดีเลยค่ะ ในตอนที่พระนางเนี่ยเพิ่งเจอกันครั้งแรก สายตาที่ตัวละครสื่อให้กันและกันเนี่ยดีมาก สายตาพระเอกบ่งบอกเลยว่านี่คือรักแรกพบ ส่วนสายตานางเอกเนี่ยก็ชัดเจนเลยค่ะว่าสนใจแล้วก็สงสัยในตัวหนุ่มคนนี้อย่างมาก และตอนที่นางเอกสนับสนุนพระเอกในการแข่งขัน ก็เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนถูกโอบกอดเลยล่ะค่ะ แถมฉากน่ารักของพระนางเนี่ยก็เยอะมากๆ ดูแล้วมีความสุขอดยิ้มตามไม่ได้แน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ feel good อีกเรื่องนึงเลยค่ะ เราขอรับรองเลยนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยดีมากจริงๆ เป็นซีรีส์แนวความฝันกำลังใจ สนุกมีครบทุกอารมณ์ ควรดูอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยได้ที่ WeTV นะคะ หรือ iQIYI ก็ได้ โดยอัปเดตตอนใหม่ทุกวันเลยค่ะ วันละสองตอน เรื่องนี้มีจำนวน สามสิบแปด ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ